I was busy thinking.
สวัสดีครับวันนี้เรามาที่แอป Meitu นะครับ วันนี้มีเทคนิคง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับการทำฟอนต์มาฝากนะครับ ก็คือ การทำให้ฟอนต์โค้งนะครับ สมมุติว่าเราอยากให้ฟอนต์มันโค้งตามรูปเราแบบเนี้ย ประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปเปิดใช้กันเลยนะครับ Meitu นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านผิดหรือเปล่านะครับ ก็มันมีทั้ง iPhone มีทั้ง Android นะครับ วิธีใช้เหมือนกันนะครับ โอเค ผมกดเปิดเลยนะครับ พอเปิดมานะครับ เดี๋ยวเราไปเลือกรูปมาเลยครับ เลือกที่ตัดต่อรูปภาพ แล้วก็เลือกรูปมาตามสบายเลยนะครับ ผมเอารูปนี้ครับ รูปที่แต่งไว้ล่าสุดเมื่อกี้นะครับ คำสั่งมันจะไม่ใช่อยู่ในข้อความนะครับ มันจะไปอยู่ที่ ปากกาวิเศษครับ กดเข้าไป มันก็จะสามารถใช้คำสั่งพวกระบายเส้นนะครับ ให้มันแบบลองให้ดูปุ๊บมันก็จะเส้นแบบนี้ปั๊บปั๊บปั๊บในกรณีที่เราอยากจะ ใส่เส้นใส่เงานะครับเดี๋ยววันหลังมาเจาะตรงนี้ให้อีกทีนะครับเราเลือกอันแรกครับ คัสตอมครับปุ๊บ เลือกอันแรกนะครับ มันจะเป็นการกำหนด เส้นเองนะครับ เราจะใช้เส้นเป็นตัวอักษรไง แล้วก็แตะเพื่อแก้ไขข้อความนะครับ ผมก็จะพิมพ์ว่า JS14 Artwork แล้วกันนะครับ โปรโมทกันหน่อยนะครับ พอพิมพ์แล้วนะครับ ตรงที่มันเป็นเลข 23 นะครับ มันคือ เดี๋ยวผมเห็นไหมพอกดปุ๊บปุ๊บตัวเลขมันก็จะลดลงนะครับ มันก็คือฟอนต์นั่นแหละนะครับ มันเหลืออีกกี่ตัวมันจะขึ้นบอกนะครับ แล้วก็มี ตรงนี้ครับ มีแป้นพิมพ์สไตล์ครับ สไตล์เราสามารถตั้งสไตล์ได้ครับ ผมเอาสีเหลืองครับ แล้วก็ตัวอักษรครับ เลือก เอาที่มันหนาๆหน่อยแล้วกันนะ เพื่อนๆก็เลือกเอาเลยตามนี้นะครับ หรือว่าจะเอาให้มันแบบเฟี้ยวฟ้าว มะพร้าวกินกล่องแก้วก็ได้อันนี้ก็ได้ครับ สวยดีนะครับ แล้วก็มีคำสั่งอะไรอีก เดี๋ยวผมเปิดให้ดู หมดแล้วนะ มีแค่เซตตัวอักษรสไตล์แป้นพิมพ์เสร็จแล้วทีนี้ ลอง ปรับอันนี้คือความหัวแปรงนะครับลองกลางๆก่อนแล้วกัน แล้วก็ เราก็ลากเลยครับเนี่ยมันก็จะปึ๊บ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ กลับไปใหม่นะ แล้วลองระบายดู ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับ ถ้ามันเกินก็มียางลบมาให้เราใช้เห็นไหม ผมเอาแค่ JS14 Artwork แบบนี้ แล้วลองใหญ่ขึ้นสิ เปลี่ยนสีไหมนะครับ เปลี่ยนสีก็กดมาที่ ตัวคอตตัมอีกทีแล้วก็ เลือกนะครับ เอาสีที่มันสว่างสว่างอย่างเช่น มีชมพูไหม อันนี้ชมพูอ่อน อย่างเงี้ย ขยายแล้วก็เลือกแล้วก็ตะแหวดไปปึ๊บอย่างเงี้ย ปึ๊บ เห็นไหมครับ เลือกอย่างลบครับ ลบส่วนที่มันเกินคำของเราไป อย่างเงี้ยครับ แค่นี้เองครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมนะครับ ลอง ลดเปอร์เซ็นต์หน่อย เปลี่ยนสีอีกทีหนึ่ง สีเขียวครับ สีเขียว ระบาย ปึ๊บ อันนี้เล็กไปเอาใหม่ <laughs> ปึ๊บ อ้าว JS14 หายครับ มา Artwork มันน่าจะต้องไถจากล่างขึ้นบนหรือเปล่า เพื่อนลองแล้วกันนะ ลองเล่นดูแล้วกันครับ แบบเนี้ย อ๋อ ตัว J ไม่มาครับ ลองไล่เล่นดู อย่างเงี้ย J หายครับ <laughs> ลองดูแล้วกันนะครับ ผมก็ยังหัดเล่นอยู่เหมือนกัน หรือถ้าจะใช้ร่วมกับอันอื่นก็ได้ครับ อย่างเงี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างเงี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ ครับ สวยงามครับ เพื่อนๆลองผสมผสานแล้วก็ ลองเล่นดูนะครับ ผมมาสาธิตให้ดูว่ามันใช้การยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็ละเลง สมมุติว่า เดี๋ยวโห ผิดอัน เพราะงั้นผมเอาเป็นสีขาวแล้วกัน ตรงนี้เหมือนมีคำสั่งเงานะครับ ลองเปิด อย่างเงี้ย ถ้าแบบไม่อยากให้มันดูรู้เรื่องก็ทำแบบเป็นเด็กแนวเป็นข้อความแบบนี้แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ก็ได้อะ ทำเหมือน background สวยๆเลย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย จะได้ดูออกว่าแบบอินดี้ครับ ใส่สีใหม่ แล้วก็ใส่กับพวกนี้เพิ่ม อันนี้ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเอาความสวยงามเพื่อนๆต้องไปลองประดิษฐ์ประดอยนะ เดี๋ยวผมเวลาน้อยครับ ผมลองเล่นให้ดูเฉยๆนะ โอเคนะครับ ลองไปเล่นดูนะครับปึ๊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 บ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบเสร็จแล้วก็กด ถูกไปแล้วก็บันทึกเลยครับ บันทึกเสร็จแล้วก็เรียบร้อยครับ ด้านบนคือบันทึกนะครับ จบแล้วครับ ง่ายไหมครับ อ่ะ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ สวัสดีจ้า